คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับก็มาอยู่กับผม TheMr.Iseeyou นะฮะเรามาเจออีกแล้วนะฮะผมก็ได้ จับโปเกมอนมาอีกหนึ่งตัวนะฮะผม ก็ยังไงอะ เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น นะครับ โอเค ผมก็ไปเก็บอะไรสักอย่างอยู่ในน้ำนะ store water store shade มันคืออะไรไม่รู้ ซึ่งผมก็ได้แร่ไอตัวนี้มาแล้วนะใช้ทำเครื่องกราครับไอ้เจ้า ชุบชีวิตโปเกมอนนะ เราจะมาทำเครื่องตัวนี้กัน นะครับผมเอาเพชรไว้ตรงกลางนะฮะ เป็นมุมสี่มุมอ่ะ จากนั้นแผ่นกระดาษแผ่นอันเนี้ย นะฮะ นี่เลย นี่คือเครื่องชุบชีวิตนะฮะ สิ่งที่เราตามหาไอเทมมานมนานนะแต่เราก็ได้พบ กับมันมานะฮะ คือยากลำบากมาก คือผมไปท่องยุทธจักรนะคือไม่ได้อัดคลิปอะไร ก็ได้ไปเจอไอเทมชิ้นนี้มานะ ไอเจ้าแผ่นไอเจ้าคราฟตัวคราฟแผ่นเนี่ยไม่มีที่ไว้อะ โปเกมอน3ลูก มันยังไงเนี่ย อ่ะ คือมีชีวิตครบทั้ง3ตัวเลยใช่ไหมเนี่ย เยี่ยม สุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรียกโปเกมอนออกมายังไง ออกไม่ได้ครับ ไม่ใช่ตัวพีอ่ะ เรียกโปเกมอน มันเรียกยังไงวะ หรือว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า อะไรเนี่ยจำนวนที่เล่นอะไรความเสียหายอะไรเนี่ย ไอเทมที่โยนพื้น นั่งรางดำน้ำอะไรวะเนี่ย ตกปลาได้69ตัวฆ่าจำนวนสัตว์ที่ฆ่าโอ้ มีครบเลยสถิติ คือ เราเรียกโปเกมอนของเราออกมาได้ไง เดี๋ยวนะตัว P มันเรียกออกมาไม่ได้ครับ หรือมันต้องมีอะไรก่อนหรือเปล่า จำเป็นต้องมีอะไรก่อนไหมเอ่ย ไม่รู้นะ เราลองเนาะ หรือเราต้องมีมอเตอร์บอล อ้าว ทำไมไม่ได้อะ มันเกิดอะไรขึ้น อ้าว ทำไมคราฟไม่ได้ครับ งงอีก งงต่อเนื่อง ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับ อะไร มีไอเทมเยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วทำไมโปเกมอนเรามันไม่ออกมาวะเนี่ย นี่เวล33แล้ว นะครับน้องเขาบอกว่าตีปลาเลยพี่นะครับ เรามีเครื่องชุบชีวิตโปเกมอนมาแล้วนะตอนนี้คือตูเต้ลนะ ตูเต้ลมาก คือไม่นึกว่าตัวเองจะทำได้นะครับ ไปหาไอเทมมาได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าเจอมาได้เลยครับ แต่ก็เจอมาแล้ว แปลกประหลาดมาก คือผมเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไปหลงแน่แล้วก็ได้มาไอเทมพวกนี้เนี่ย เนี่ยคือให้โปเกมอนผมไปสู้ไม่ได้ครับ มันมีผิดพลาดอะไรประการไหนหรือเปล่า อะไรวะ เราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงเนี่ย กดตัวพี่สู้เลยไม่สู้ เราก็ไม่เห็นโปเกมอนของเราด้วย เยี่ยม ทำไงให้มันออกมาแล้วเนี่ย สู้เลยสู้เลยสู้ไม่ได้ สู้ไงวะ อ้าว เฮ้อ สู้ไม่ได้ครับ ทำไงดี งงเหมือนกันนะเนี่ย ได้เครื่องชุบชีวิตปฐมพยาบาลแล้ว แล้วเมื่อกี้ทำไมมันคับไม่ได้ด้วยวะ คับไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะ เราไปนรกกันอีกดีกว่าเว้อ นี่ มานรกแล้ว มาถึงเราต้องเจออะไรแน่ แก๊งหมูครับแก๊งหมู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นแน่ แน่ตายซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจากไหน ใครใช้พวกเกมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อตช็อตช็อต ช็อต มี aftershock เล็กน้อย เลือดยังไม่เต็มครับยังไม่พร้อมสู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ปัญหาคือแม่งโปเกมอนเรามันไม่ออกมามันออกมาบ่ได้ มันเป็นเพราะเหตุใด ทำไมมันออกมาไม่ได้ครับ ว้าว เจ๊ อุ้ยอุ้ย เล่นแรงอะเล่นแรงอะเล่นไฟอะ เล่นไฟเล่นไฟตกลงไปเลยเย็ดเอา ยังจะตามมาอีกโอ้ ไฟลุกไฟลุก มาอีกปะ มาอีกหรือเปล่า เงี้ยนี่ มีโกงครับมีโกง ไอ้จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวดิ เขาไม่สู้อ่ะผงทองนี่ไม่ใช่ทำอะไรได้บ้างวะ หายไปไหนแล้ว อุ้ยมีตัว เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาแล้วกัน ลงมาชั้นล่าง อุ้ย ไงทางมันตันวะ มันมีเสียงอะไรด้วย อุ้ย อะไรเนี่ย เอ้า1เป็น2 2เป็น4เหรอ เรียบร้อย โดนกำจัดไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเพียบ เพียบเลยครับพี่น้อง วิ่งฮะ เอ้า ไปทางไหนวะ ลุง เอาเจ้าไม่ใช่แล้วนะครับนะ ได้เรื่องวันนี้นะครับได้เรื่อง ยิ่งวิ่งยิ่งหลงครับ โอ้ เจอทางออกแล้ว เจอทางออก กลับ นี่ ไปแล้วเว้ยนี่ แอกลับมาโลกมนุษย์ ได้แล้วแบบปลอดภัย หายห่วง นะครับ ปัญหาคือเราเรียกโปเกมอนออกมาไม่ได้เพราะเหตุอันใด นี่เรียกมันไม่ได้สักตัว เพราะเหตุใด เพราะทำไม หรือว่าเพราะเราไม่ได้เชื่อมอินเทอร์เน็ต มันไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ โอ้ อย่างน้อยเราก็มีเครื่องชุบชีวิตโปเกมอนแล้วนะ ต่อไปจะเป็นเครื่องอะไรเรายังไม่รู้ครับจะผลิตเครื่องครับเครื่องอะไร ตอนนี้เอาเป็นว่าเราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม